สวัสดีค่ะ ลัคกี้ ยูสคาร์ รถมือสองราคาถูกขอเสนอ Mazda CX-5 รุ่น สองจุดสอง เป็น โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ รถออกห้างมือเดียว เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่ากิโล เครื่องยนต์เกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวยเอกสารครบพร้อมโอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท ขายในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราลาดพร้าวกรุงเทพ สนใจติดต่อฝ่ายขายได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยค่ะ